โอเคครับ ต่อไปนะครับผมก็จะมานำเสนอตัวระบบความปลอดภัยนะครับผม ตัว ไฮลักซ์ รีโว่ เราเนี่ยครับ สิ่งที่มีระบบความปลอดภัยก็คือ หนึ่ง เอ บี เอส นะครับ เป็นระบบเบรกนะครับผม แล้วก็ตัวกระจายแรงเบรกนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับโตโยต้ากำแพงเพชรห้วยหลีนะครับ ผมเอ็มนะครับผมเป็นเซลล์ที่ปรึกษาการขายนะครับผมที่บริษัทโตโยต้ากำแพงเพชรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมี ตัวรถครับโตโยต้ารีโว่ตัว Prerunner ครับเกียร์ออโต้สี่ประตูนะครับ มานำเสนอว่าตัวเนี้ย มันมีฟังก์ชันอะไรบ้าง และมันจะคุ้มค่าอย่างไงถ้าลูกค้าซื้อไปนะครับผม ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะครับ เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับผม แล้วก็ระบบความปลอดภัยเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันมีอะไรกันบ้าง เอาละครับ เดี๋ยวผมจะมานำเสนอนะครับ ตัว เขาเรียกระบบความปลอดภัย แล้วก็ออปชันภายในนะครับ ว่าตัว Prerunner เนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับผม อย่างแรกเลยครับก็คือ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ แสดงเลนไมล์ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็สองกล้องถอยหลังนะครับ เดี๋ยวผมลองถอยหลังให้ดูกล้องจะขึ้นยังไง โอเค นี่ครับ ขึ้นเลย อันนี้เป็น อ่าเซ็นเซอร์วัดระยะนะครับ เป็นกรอบวัดระยะ ตัวนี้ ครับผม แอร์นะครับ ปรับความเย็นแอร์รีโวนี่อันดับหนึ่งเรื่องความเย็นนะครับ ถ้าอากาศหนาวๆนี่แค่นี้นี่ก็พอละ ไม่ต้องปรับเยอะนะครับผมโอเค อันนี้เลขหนึ่งเลขสอง แอร์เรื่องความเย็นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวภายนอกกันว่ามีอะไรแต่งเท่ๆมาให้บ้างครับผม โอเคครับ ต่อไปนะครับผมก็จะมานำเสนอตัวระบบความปลอดภัยนะครับผม ตัว ไฮลักซ์ รีโว่ เราเนี่ยครับ สิ่งที่มีระบบความปลอดภัยก็คือ หนึ่ง เอ บี เอส นะครับ เป็นระบบเบรกนะครับผม แล้วก็ตัวกระจายแรงเบรกนะครับผม กรณีเราเบรกกระทันหัน เนี่ยตัวกระจายแรงเบรกก็จะทำการเบรกเนี่ยสี่ล้อเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ลื่นไถลด้วยนะครับผม แล้วก็โครงสร้างที่แน่นหนาของตัว Toyota Hilux Revo เราเนี่ยก็คือระบบโครงสร้าง จี โอ เอ นะครับ ลูกค้าลองลองคิดดูนะว่ารถเราเนี่ยจะเป็นเหมือนกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีเหล็กที่แข็งเกิดการพลิกคว่ำอะไรขึ้นมาเนี่ย ตัวหลังคาเนี่ยจะไม่ค่อยบุบนะครับ มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลย ห่อห่อห่อเราไว้อะครับ เพื่อให้เวลาพลิกคว่ำอะไรเงี้ยมันมันไม่กระทบเข้าไปข้างในนะครับผมทำให้ให้คนข้างในเนี่ยปลอดภัยมากขึ้นนะครับผม โอเค แล้วก็ที่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยใน Hilux Revo ของเราก็คือช่วงล่าง Superflex นะครับผม หนึบ เหนียว บรรทุก หนักได้ เนี่ยครับ โอเคครับวันนี้ ครับผมก็จะมานำเสนอตัวโปรโมชั่นพิเศษนะครับผมออกรถวันนี้ตัว Prerunner ตั้งแต่ตัว cab นะครับ ตัว Entry ตัวสี่ประตู Entry หรือว่าตัว Prerunner ตัว Mid เนี่ยครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับใช้เงินดาวน้อยนะครับไม่ถึงหมื่นคุณก็ออกรถไปใช้ได้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าสี่ประตูเนี่ยค่างวดประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ส่วนต่างข้างหลังเนี่ยก็คือเศษไม่กี่ร้อยหรอกครับ เราส่งได้ครับรถทำมาหากินนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอฝากไว้เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับผมครับสวัสดีครับผม
พลังแรงลุยได้สุดทุกเส้นทาง ไฮลักซ์ รีโว่ใหม่ พลังแกร่งเหนือนิยาม